Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปอโคนี่คนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มีเพื่อนๆนะคะ ก็แนะนำปอให้มาเล่นเกมนี้นะคะ ที่มีชื่อว่ายาม Love Remake นะคะ คือเป็นเกมที่อยู่ในมือถือ Android นะคะ แล้วก็จะมีในคอมด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าภาพเนี่ยก็คือสวยเหมือนกันนะคะ คืออารมณ์ของเกมนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับเกมยันเดเระมากๆเลยนะจ๊ะ ไปค่ะ และนี่นะคะคือหน้าต่างของเว็บนะจ๊ะ ใครที่อยากจะมาลองโหลดเล่นดูก็สามารถนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้นะคะปอก็โหลดเวอร์ชันในคอมมานะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะว่ามันมีคำว่าดาวน์โหลดใช่ไหมคะ ก็จะมีทั้งดาวน์โหลดนะคะ ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ดาวน์โหลดในมือถือนะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะคะ ก็เพียงแค่กดที่ปุ่มแดงๆเลยนะคะ ทุกคนใครที่โหลดในมือถือก็ให้เข้าผ่านในมือถือนะคะ ก็จะมีให้กดดาวน์โหลดนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะจ๊ะทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราสามารถนะคะปรับภาพได้ด้วยนะคะ ก็ให้ไปที่ตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่นะคะก็คือว่าเราเนี่ยสามารถนะคะปรับภาพเนี่ยให้มันสวยแล้วก็คมชัดกว่าเดิมได้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่คือปอเนี่ยเล่นในคอมใช่ไหมคะก็จะมาใช้ภาพที่ค่อนข้างสวยเลยแล้วกันเนาะนี่เลยค่ะ 2560 นะจ๊ะปึ้มเห็นไหมคะทุกคนคือภาพเนี่ยมันดูแบบว่าชัดขึ้นแล้วก็ดูแบบสวยขึ้นมากๆเลยนะจ๊ะ และนี่นะคะคือความชัดของภาพนะคะ ก็จะมี low มี high มี very high หรือว่าจะมี ultra นะคะ แต่ปอนเนี่ยจะมาใช้แบบว่าสูงสุดเลยค่ะ เพราะว่าปอนเนี่ยเล่นในคอมเนาะ เอาเลยจ้ะอันนี้คือเราก็สามารถนะคะเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าภาษาเนี่ยจะมีเพียงแค่2ภาษาเท่านั้นนะคะ ทุกคนเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนะคะ คือบอกเลยว่าเฮ้ยแก เกมอะไม่ขี้เหร่เลยนะจะล่อนฉันพูดเลยแต่ด้วยความที่ทรงผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะมาเล่นเป็นตัวโอซานะแล้วกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็สามารถนะคะกดติ๊กได้นะคะว่าเราเนี่ยอยากให้ภาพมันมีแรงเงาหรือเปล่าเนาะ นะคะ ประมาณนี้เลย นี่คือปอก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่า new game เลยนะจ๊ะเอาละค่ะทุกคนค่ะเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะคะ เฮ้ยจะบอกว่าภาพเกมอ่ะสวยนะสวยเลยอ่ะคือหน้าตาไม่ขี้เหร่เลยนะคะทุกคนเฮ้ยไม่แย่เลยนะเนี่ยและนี่นะคะคือห้องนอนของดิฉันนะจ๊ะคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถนะคะเดินได้เพียงเท่านี้เนาะแต่คือทุกคนภาพเนี่ยไม่แย่เลยนะคะแล้วก็ดูสิตุ๊กตาหมีน้อยของเรานะคะเอาละออสนะเดี๋ยวนะตรงนี้ก็คือเราสามารถนะคะกด E ได้ด้วยนะคะปึ้มอ๋อ มันคือการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทุกคนเอาละจ้าทุกคนจ๋าไปจ้า อันนี้คือเป็นเพื่อนของเราหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะก็จะตอบแบบว่ามั่วๆไปเลยแล้วกันเนาะโอเคค่ะคือปอเนี่ยไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมีมานานหรือยังนะคะทุกคนแต่ว่าได้ข่าวว่าเกมนี้เนี่ยคือมีอัปเดตด้วยนะคะอุ้ยดูสิอันนี้คือปอก็มาอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะสวัสดีโอซานะสวัสดีค่ะ เฮ้ยทุกคนถามจริงสวยอะไม่แย่เลยนะคะสวัสดีจ้าเธอชื่ออะไรหรออุ้ยสวัสดีจ้าโอซานะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า คือตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยเหมือนจะเป็นแค่เบต้าเฉยๆนะคะคือซึ่งแปลว่าตัวเกมจริงๆเนี่ยยังไม่มาหรือเปล่าเพราะว่าปอเห็นคำว่าเบต้านะคะคือแปลว่ามันยังไม่ได้มาจริงๆนะคะทุกคนหรือไม่ก็เขาเนี่ยยังสร้างไม่สมบูรณ์นะคะทุกคน สวัสดีจ้า อันนี้คือปอก็ใช้แป้นพิมพ์นะคะบังคับเนาะแล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยปรับมุมมองได้นะคะสวัสดีค่ะก็คือเรา กดคุยได้ด้วยนะคะอันนี้คืออะไรอ๋อทำการเซฮายนะคะผู้ชายเหรออุ๊ยผู้ชายคือบอกว่างานดีดีนะคะเนี่ยหวัดดีจ้าสุดหล่ออันนี้คือมีให้กดตัวทีด้วยนะคะคืออะไรอะตัวทีคืออะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะแล้วก็อุ๊ยด้านนี้นะคะคือมีผู้หญิงด้วยนะคะรู้สึกว่าผู้หญิงพวกนี้นะคือเป็นเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนของดิฉันหรือเปล่าแต่ว่าฉันเนี่ยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเธอเลยนะเนี่ยใช่ปะเอ๊ะทุกคนเหมือนว่าปอเนี่ยจะใส่ชุดนะคะมาผิดเลยอะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยคือใส่เป็นโทนสีดำขาวหมดเลยนะแต่คือดิฉันเนี่ยใส่เป็นแบบว่านักเรียนเลยนะคะทำไมกันหวัดดีค่ะเธอหวัดดีจ้าออสนะ อ่ะฮะอ่ะฮะเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือเอาดีปะหน้าตาเนี่ยเหมือนแม่ของยันจังเลยนะคะที่ชื่อว่าเลียวบะนะคะนี่มันเลียวบะหรือเปล่าเนี่ยแอบคล้ายๆเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนไปค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะมีอาวุธด้วยนะคะคือจะมีดาบเนาะมีดาบมี ไม้กระบองนะคะเอาละค่ะแต่ปอเนี่ยขอเข้าไปเดินสำรวจก่อนแล้วกันเนาะอันนี้คือมีน้ำพุนะคะแล้วก็ด้านนี้คือมีคนนะคะยืนอยู่ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าเอาเฮ้ยปอคุ้นๆผู้หญิงคนนี้ว่ะหัวม่วงเนี่ยเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในชมรมดอกไม้เลยนะคะคิดว่าน่าจะใช่นะคะได้ข่าวว่าเกมนี้เนี่ยคือเพิ่งอัปเดตไปด้วยนะคะใช่แล้วสวัสดีฮัลโหลเธอชื่ออะไรนะอุ๊ยทำไมเธอสวยจังเลยล่ะจ๊ะคือผู้หญิงคนนี้นะคะแบบว่าแต่งหน้าสวยมากๆเลยค่ะปากแดงๆเนาะเอาล่ะฉันขอขึ้นไปดูที่อาคารหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างนะคะด้านหน้าปอเนี่ยมันออกคล้ายๆนะคะว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือเปล่า ใช่ไหมนั่นไงสวัสดีค่ะรุ่นพี่รุ่นพี่จำฉันได้ไหมฉันน่ะที่เคยรักกับรุ่นพี่ยังไงล่ะคะนี่ฮิฮิเอาล่ะไหนดูซิว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะฮัลโหลสวัสดีเฮ้ยพวกแกเนี่ยมันหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยใช่ปะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะไปสำรวจกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็คือว่าในห้องเนี่ยจะเป็นห้องเปล่าๆนะคะเห็นไหมคือไม่มีอะไรเลยนะคะแปลว่าเขาเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆต้องใช้แน่ๆเลยนะคะเอาละไหนดูซิแถวนี้คือมีใครอยู่ไหมโหคือเป็นโรงเรียนโล่งๆเลยนะคะฮัลโหล เฮ็ดเอียงเฮ้ย ฮะผู้หญิงคนนี้มันหน้าตาคุ้นๆนะนี่เหมือนจะเป็นยันจังเลยนะคะตัวละครเนี่ยเหมือนจะออกบักนิดนึงนะคะอันนี้คือพวกแกทำไมถึงตัวสั่นๆกันเนี่ยเฮ้ยหนาวเหรอ <laughs> ด้านนี้ก็คือเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงนี้คือมีกล่องด้วยนะคะใช่ปะเอ้าอ๋อไม่ใช่กล่องเหรออ๋อมันคือห้องเรียนของเรานี่หว่า ต้องใช่แน่ๆเลยนะคะทุกคนดูสิมีแบบโต๊ะนั่งด้วยนะคะเอาล่ะหมดหรือยังเฮ้ยใครอะเฮ้ยโอซานะร่างใหม่เหรอเฮ้ยจริงดิบ้าไม่น่าใช่มั้งแต่มันดูคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะคะหรือว่านี่เนี่ยจะเป็นตัวของเราวะใช่ปะ เฮ้ยสวยว่ะผมสีส้มด้วยนะครับเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเจ้าเนี่ยเฮ้ออ่ะไปค่ะมันมีชั้น3ต่อด้วยนะคะไปค่ะเราจะไปดูให้ครบทุกชั้นเลยแล้วกันเนาะปึ๊บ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 ชั้นนี้ก็คือเป็นห้องเรียนหมดเลยนะคะเห็นไหมถือว่าทำดีอยู่นะคะแต่ปอนเนี่ยต้องรอดูตอนประมาณ8 โมงเช้าเนาะว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าเรียนกันหรือเปล่านะครับด้านบนนะคะก็จะไม่มีใครยืนอยู่เลยนะคะอันนี้คือเป็นชั้น3นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าจะไม่มี ด่านฟ้าปะเนี่ยใช่ค่ะทุกคนไม่มีด่านฟ้านะคะเอาล่ะทุกคนค่ะลงไปชั้นล่างกันดีกว่าจ้าไหนวะชั้นล่างชั้นล่างคืออยู่ใส่ลงทางนี้นะคะถามว่าบังคับยากไหมก็ไม่ยากเลยนะคะทุกคนคือบังคับไม่ง่ายเลยนะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะคือเป็นหลังโรงเรียนนะจ๊ะก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะครับเอาล่ะได้เวลานะคะลองสังหารคนแล้วเด้ออยากรู้ว่ามันจะมี emotion อะไรบ้างนะคะปอขอใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะคะมันคือกระบองเนาะเอาล่ะเราจะไปกำจัดใครดีละเนี่ย อ๋อปอรู้แล้วเอาเป็นผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ1 2 3เอากด K ไม่ได้เหรอ ทำไมกด K ไม่ได้ เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย โอซานะโอซานะใจเย็นสำหรับในการฆ่านะคะคือว่าต้องกด F นะคะทุกคนใช่อันนี้คือในคอมเนาะสวัสดีค่ะแต่ว่าปอเนี่ยปิดรอยเลือดไว้นะคะคือไม่ให้เห็นรอยเลือดเนาะสวัสดีจ้าฮัลโหลโอ้ยอุ้ยโอซานะ เอื้อ โอ้ยให้ตายเถอะนี่เธอมาถึงก็คือฆ่าไปแล้วนะคะถึง2คนนะคะคือเวลาที่เราฆ่าเสร็จเนี่ยปกตินะคะตัวเราเนี่ยจะเลอะเลือดใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้คือไม่เลอะเลือดนะคะทุกคน
เอาละเอาละ
ฉันกำจัดไปแล้วถึง2คน สวัสดีเฮ้ย หักคอ กระเด็นกระดอยเลยนะคะสวัสดีเจ้าสาวน้อยเฮ้ย นี่แน่โอ้โห โอ้โห อันนี้คือเป็นการตายที่ลืมตาอยู่นะคะตอนนี้คือรุ่นพี่ค่ะทุกคน รุ่นพี่วิ่งหนีไปแล้วนะคะ ไม่ รุ่นพี่ กลับมาก่อนผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะคือหนามหัวใจของเรานะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีมงกุฎที่หัวด้วยนะครับเอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะคือสำหรับปอนะคะปอก็ให้ประมาณ7เต็ม10แล้วกันนะคะเพราะว่าภาพเนี่ยโอ้โหคือสวยค่ะแล้วก็คมชัดนะคะเพียงแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็คือยังไม่ค่อยมีอะไรให้เราเนี่ยได้เล่นเท่าไหร่เลยนะคะแต่คิดว่าอนาคตเนี่ยเขาน่าจะปรับปรุงแล้วก็เพิ่มอะไรเข้ามาแน่ๆเลยนะคะก็นั่นเลยค่ะเดี๋ยวปอก็จะมาทิ้งลิงก์นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอจะมากำจัดหนามหัวใจคนนี้ให้ดูแล้วกันนะคะเอาละค่ะก็วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายยูฮู
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน